กลับมาติดตามกับการสรุปสถานการณ์ประจำวันนี้ครับวันพฤหัสบดีที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2560 วันนี้นับเป็นวันที่ 22 แล้วครับคุณผู้ชมในการปิดล้อมของเจ้าหน้าที่รอบพื้นที่ของวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีและพื้นที่ใกล้เคียงครับที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมจากกฎหมายมาตรา 44 ที่ออกคำสั่งโดยนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติครับ
ค่ะสถานการณ์ของวันนี้นะคะเป็นที่น่าติดตามเป็นอย่างมากค่ะตั้งแต่ช่วงค่ำของวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าเช้าวันพฤหัสบดีที่ 9 มีนาคมซึ่งก็คือวันนี้นะคะทางพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายค่ะจะเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามพร้อมทนายความเพื่อรายงานตัวค่ะหลังมีหมายเรียกจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ 2 ครั้งนะคะพร้อมทั้งถูกออกหมายจับในข้อหายุยงปลุกปั่นตามมาตรา 116 ค่ะและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ภายหลังสอบปากคำเสร็จนะคะเจ้าหน้าที่นำตัวพระสนิทวงศ์ส่งศาลอาญาพร้อมยื่นคัดค้านการประกันตัวภายหลังศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์จำนวน 400,000 บาทค่ะและมีคำสั่งห้ามยุยงปลุกปั่นห้ามออกนอกประเทศนะคะหลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลอง 5นะคะเข้ามาดำเนินการอายัดตัวพระสนิทวงศ์เพื่อนำไปสอบปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ซึ่งแยกไปอีกสำนวนหนึ่งนะคะก่อนนำส่งศาลจังหวัดธัญบุรีค่ะจังหวัดปทุมธานีนะคะและล่าสุดค่ะได้รับการประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะด้วยหลักทรัพย์จำนวน 600,000 บาทค่ะแล้วก็ห้ามเดินทางออกนอกประเทศค่ะ
มากันอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้ที่ต้องเดินทางไปรายงานตัวตามหมายเลขของทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ครับโดยคุณสอนวันสิริสุนทรินนะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามป้าเชงครับ เจ้าของตลาดป้าเชงเนี่ยก็เดินทางไปเลยครับไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งเพื่อเข้าชี้แจงกรณีอนุญาตให้ใช้สถานที่หรือว่าตลาดเนี่ยครับในการจัดกิจกรรมบูชาข้าวพระของทางวัดพระธรรมกายและหลังจากเข้ารายงานตัวกับทางเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกมาตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนด้านนอกโดยใจความสำคัญนะครับของการเข้าชี้แจงในวันนี้คือมีลูกศิษย์ของทางวัดพระธรรมกายเนี่ยเดินทางมาขอเช่าพื้นที่เพื่อจะจัดพิธีบูชาข้าวพระในวันที่ 5 มีนาคมเพียง1วันเท่านั้นซึ่งคุณป้านะครับก็เห็นว่าเป็นงานบุญงานกุศลก็อนุญาตแล้วก็ไม่รับค่าเช่าด้วยเพราะว่าเห็นว่าเป็นงานบุญและก่อนวันงาน1วันครับผู้ที่มาติดต่อเนี่ยก็ขอเข้าจัดงานแล้วก็ทำความสะอาดสถานที่ทางคุณป้าเองก็ยินยอมครับแล้วก็ยอมรับว่าทราบดีว่างานนี้เป็นงานบุญของวัดพระธรรมกายและยืนยันว่าการอนุญาตนั้นก็เพื่อจัดงานบุญไม่ใช่ให้จัดใช้เป็นสถานที่ชุมนุมตามข่าว เพราะที่ผ่านมาเนี่ยส่วนตัวเองป้าเชงเองครับก็ไม่เคยเห็นด้วยหรือให้สนับสนุนในการชุมนุมแต่ถ้าเป็นเรื่องงานบุญงานกุศลการทำบุญเนี่ยถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ห้ามกันไม่ได้นั่นเองครับ
ค่ะเรามีส่วนหนึ่งนะคะของบทสัมภาษณ์ของคุณสอนวรรณสิริสุธรินนะคะหรือว่าป้าเชงเจ้าของตลาดป้าเชงค่ะที่ออกมาตอบคำถามสื่อมวลชนนะคะเราไปฟังเสียงของป้าเชงกันค่ะ
สื่อทั้งหลาย ฟังไว้ด้วยว่า วันนี้บ้านเมืองเดือดร้อนเพราะสื่อสารมวลชนชอบจี้ชอบตำในสิ่งที่ไม่ควรจะถามและไม่ควรจะพูด เวลาจะเอามันเนี่ยต้องให้เรานึกถึงว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นที่บูชาของปวงชนชาวไทยเพราะฉะนั้นอย่าก่อม็อบก่อม็อบแบบนี้ทำให้สองสถาบันเสียหาย แล้วทำให้คน แบบไงอะ กัดกันไม่เลิกเบื่อชิบหายเลย
ตำรวจเขาถามอะไรป้าบ้างอะคะ
นะ เพราะฉะนั้นอะไรนะ
ตำรวจเขาถามอะไรป้าบ้างคะ
อ๋อตำรวจถามว่าป้าเชง ให้ที่ก่อม็อบเหรอป้าเชงบอกเปล่า เขามาขอทำถวายข้าวพระ1 วัน ก็ไม่เป็นไรเนี่ยเป็นการทำบุญเขาขอเช่า ในวันประมาณวันที่28ตอนเย็นมีผู้ชายผู้หญิง2 คนขับรถมาหาป้าที่บ้าน ขอเช่าสถานที่ถามทำอะไรเขาบอกจะถวายข้าวพระวันที่5วันเดียวใช่ไหมใช่ตกลง จะขอเช่าเอาเท่าไหร่ไม่เอาตังค์ทำบุญร่วมกันเท่านี้เอง แล้วก็วันที่3เขาก็โทรมาบอกว่า จะขอปรับปรุงจะขอเก็บกวาดล้างพื้นที่มันสกปรกอ่ะมันมีฝุ่นบอกได้ แล้วป้าก็อยู่ระยอง แล้วก็เสร็จแล้วไอ้โทรศัพท์มันก็ร่วง แตกหน้าปัดจะมีเลยเดี๋ยวให้ดูหน้าปัดแตกก็ผ่านก็หมด ก็ไม่รู้เรื่อง จนกระทั่งรู้เรื่องมาวันที่ อะไรวันที่6ตอนเย็น วันที่6ตอนเย็นหมายไปปิดหน้าบ้าน ผมไม่เห็นคนก็โทรมาไปเชงเป็นไงไม่รู้เลยเรื่องอะไร จนกระทั่งมีนักข่าวคนถามอะไรวะให้สัมภาษณ์ใครให้สัมภาษณ์แล้วกูยังไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม ตอนนี้เพราะฉะนั้นจะถามอะไรนะ อะไรก็ตามอ่ะขอเตือนลูกหลานสื่อทั้งหลาย ให้รับรู้ไว้ว่าอย่าเอามันอย่างเดียวบ้านเมืองเดือดร้อนไปเชงเกียรติที่สุดคือม็อบถ้าเที่ยวที่แล้วเห็นผ่านมานะก็ด่าม็อบอ่ะเห็นหรือเปล่า เพราะนั้นใครจะมาม็อบในสถานที่ไปเชงอย่าหวังไม่มีทาง แล้วก็ได้รับปากกับทางท่านDSI ไปแล้วว่าอย่าห่วงเรื่องม็อบไม่มีสำหรับไปเชงเข้าคุกไปเชงยังเดินคนเดียวดีกว่าทำไมต้องเอาม็อบมา
ความบริสุทธิ์ใจของป้า
เองนะมาพูดบริสุทธิ์หาอะไรมีอะไรสกปรกถึงจะบริสุทธิ์
ไม่ความบริสุทธิ์ใจของป้าเนี่ยสามารถยืนยันกับเจ้าหน้าที่ที่มีการชี้แจงได้ไหม
ได้ถูกต้อง แต่อย่ายัดเยียดคำถาม บริสุทธิ์ใจหรือไม่บริสุทธิ์ใจใจอะไรใครสกปรกถึงจะเรียกว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เห็นไหมเพราะนั้นเวลาถามเนี่ย
นอกเหนือจาก
ลูกหลานสื่อเนี่ยถามให้ดีอย่าเอาแต่ความมันหรือเอาอย่าแต่ความคิดของตัวเองไปใส่คนอื่นเขา
นอกเหนือจากคำถาม
เนี่ยนายกเขาจะตบกระโหลกพวกเองก็เพราะอย่างเงี้ย
นอกเหนือจากคำถามขอใช้สถานที่และมีการพูดคุยในเรื่องของประเด็นเงิน10
ชอบยัดเยียดคำถามให้เขาตอบ
ล้านที่อยู่ในตัวพระเสถียรไหม
กูไม่รู้เรื่องกูในตัวกู กรมศุลสรรพากร เขายังตรวจเช็คเงินป้าอยู่ ว่าป้ามีเงินจากไหนเยอะแยะหรอกเลยอยู่ที่ไหนเอามาแบ่งกันดิ ซื้อมาก็ขายไปขายไปก็ซื้อมาเงินมันหมุนเวียนอยู่ในบัญชีตรวจสอบได้เสมอชอบนะตรวจสอบนะชอบมากๆจะได้คลายความสงสัยว่าป้าค้ายาบ้าหรือค้าแบงค์ปลอมเพราะมีไอ้น้องไอ้ชาละวันมันเคยไปปล่อยข่าวว่าป้าค้ายาบ้าและค้าแบงค์ปลอมป้าก็ได้สวนไปแล้วมาปี46ในตอนติดคุกก็มีคนมาบอกโอ้โหเทปป้าดังระเบิดพวกเองเคยได้ยินป่ะ
ป้าแล้วสองคนที่มาติดต่อป้าเขาบอกไหมว่าเป็นพระให้เป็นถวายข้าวพระวัดพระธรรมกาย
โอ้ยเอ็งมันมาถามเยอะแยะนะวะ มันก็รู้อยู่แล้วถวายข้าวพระมันก็มีวัดธรรมกายวัดเดียวแหละที่ถวายข้าวพระทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนเรื่องจริงไม่ต้องไปโกหกแล้วไม่ต้องปิด
ป้าเชงเป็นศิษย์
ถามว่ารู้ไหมรู้
ป้าเชงเป็นศิษย์วัดพระธรรมกายไหมฮะ
ศิษย์ทุกวัดของศาสนาพุทธแม้กระทั่งอิสลามป้ายังทำบุญเลยว่ะนี่ว่ามีสตังค์จะไปถามศาสนาคริสต์อีกเขาเอาเด็กเล่ร่อนมาเลี้ยงอ่ะ
ป้า
รัฐบาลยังทำไม่ได้เลย ศาสนาคริสต์ก็ทำได้อ่ะก็ต้องนับถือยกย่องเขาอ่ะ
แสดงป้าก็รู้ว่าเขา
แต่ให้รู้ไหมว่าศาสนาพุทธเนี่ยถูกทำลายมาตั้ง50 ปีที่แล้วพวกเองรู้ไหม เองไม่รู้ประเด็นจะบอกให้รู้ศาสนาพุทธเราเนี่ยถูกรังแกมาไม่น้อยกว่า50 ปีมาแล้ว วันนี้อีกอะ ไม่รู้ไอ้ระยำที่ไหนมันมาทำอะไรกัน
คือป้าก็รู้ว่าสองคนนั้นเป็นศิษย์ธรรมกายมาขอทำบุญของวัดธรรมกาย
รู้ก็ไม่แปลกทำบุญมันเรื่องสิทธิของกู ไม่แปลก
ป้าเชงยืนยันว่าไม่ได้สนับสนุน
ไม่สนับสนุนเรื่องม็อบนี่ไม่สนับสนุนแน่นอนแต่ทำบุญเรื่องของฉันป้าไปทุกที่เรื่องทำบุญห้ามกันไม่ได้
ป้าก็ยอมรับว่าเป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกายด้วย
ลูกศิษย์ของทุกวัดเนี่ย
อย่างวัดพระธรรมกายป้าเคยทำบุญมากที่สุดเท่าไหร่
ป้า ทำดังทำมากเหรออยากรู้ไหมอยากรู้ไหม ต้องเอาเงินมาแลกกันก่อน ขอเปอร์เซ็นต์แบ่งกัน
อยู่ชั้นยศไหนป้า
มีตังก็ทำเยอะไม่มีตังก็ทำน้อย ไม่มีการชวนทำเองด้วยความเต็มใจ
แล้วตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่ภายในตลาดของป้าเชงที่เจ้าหน้าที่ไปพบตรงนี้ฮะ
ตู้คอนเทนเนอร์อ๋อ โอ้ยแล้วทำไมอ่ะกูจะทำขายของอ่ะปลอดสารอ่ะ อ่ะแล้วไงอีกอะถามอะไรเยอะเรื่องวะ ถามแต่ว่าDSI เข้ามาทำไมเขาสงสัยป้าเชงก่อม็อบรับประกันได้ชีวิตนี้ไม่มีการมีม็อบสำหรับป้าเชง
วันนี้มีเงื่อนไขอะไรกับ DSI บ้างมี
ไม่มีเงื่อนไขเลย DSI บอกว่าป้าเชงอย่าให้มีการชุมนุมโอเครับรองประกันได้ว่าไม่มีแน่นอนเท่านี้เอง อย่าถามเยอะแยะแค่นี้จบ
ไม่สั่งห้ามอย่างอื่นเหรอป้า
จะกินอะไรไหม ฮะ
สั่งห้ามอย่างอื่นไหม
สั่งห้ามอะไรไม่มี
ถ้าไม่
สั่งห้ามทำบุญนี่ห้ามไม่ได้เว้ย
ให้
ตายก็หอบไปไม่ได้ดีกว่า
ใช้สถานที่แล้วจะสนับสนุนอย่างอื่นไหม
ไม่มีสนับสนุนอะไรเรื่องทำบุญนี่เป็นเรื่องปกติพวกเองอ่ะไม่ทำบุญก็อย่าเสือกทำบาปปากบาป
อย่างที่เขาชุมนุมที่ตลาดกลางนะป้า
ฮะ
ที่ตลาดกลางนะป้าได้
ไม่รู้จัก
ไป
ตลาดกลางเขาก็ถามว่าของป้าพวกนักข่าวบอกไม่ใช่ ถ้าของป้าป้าไม่ให้ทำหรอกป้าไว้ค้าขายป้าไม่ให้ทำม็อบ ถ้านะคนเดือดร้อนจะขายของบอกไม่มีที่ทำกินบอกป้าเชง ป้าเชงมีที่ให้ทำเช่าถูกๆเราค้าขายได้ไม่มีทุนบอก ขายวันนี้ได้อะไรเอาทุนคืนกูมาเอากำไรของมึงไปเราให้ขยันทำกินอย่าขี้เกียจอยากก็แบมืออยากก็หาเลยสารพัดเรื่องขยันหน่อยประเทศไทยจะได้รุ่งเรือง
แต่รู้จัก
ป้าเชงบอก DSI ไหมครับว่าที่มาปิดวัดนะฮะมีข้อเสนออะไรไหมฮะ
ไม่มีไม่เกี่ยวคนละเรื่อง
แต่ป้ารู้จักคนที่ชุมนุมในตลาดกลางคลองหลวงไหม
นั่นมันเรื่องของวัด อ๋อป้ารู้จักทั้งพวกมันก็รู้จักกูทั้งหมดนะกูรู้จักใครเลย
ระดับแกนนำป้ารู้จักไหม
อะไร
ระดับแกนนำที่คลองหลวง
มึงกูยังไม่รู้จักแล้วกูจะรู้จักแกนนำได้ไง
ต้องขอบคุณคลิปสัมภาษณ์นะคะจากสามแพร่งทีวีเวอร์ชัน2นะคะด้วยนะคะไปกันอีกท่านหนึ่งค่ะที่วันนี้เดินทางไปเข้ายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะดร.ลีลาวดีวัชรบลค่ะเป็นตัวแทนวัดและมูลนิธิธรรมกายนะคะเข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีผ่านศูนย์บริการประชาชนประจำทำเนียบรัฐบาลค่ะเรียกร้องให้ยกเลิกคำสั่งมาตรา 44 รวมการทวงถามถึงสิทธิมนุษยชนนะคะที่เจ้าหน้าที่ไม่ให้เอาอาหารเข้าวัดนั้นเพราะว่าทำให้พระเณรและอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนตอนนี้เนี่ยลำบากในเรื่องของภัตตาหารแล้วก็อาหารการกินค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของดร.ลีลาวดีวัชโรบลค่ะที่วันนี้เดินทางมาเป็นตัวแทนวัดและมูลนิธิธรรมกายนะคะได้ฝากข้อความถึงนายกรัฐมนตรีเอาไว้ด้วยค่ะ
ประเด็นแรกที่วันนี้มาเนี่ยนะคะเนื่องจากประเทศชาติเนี่ยเรามีเรื่องกฎหมายนะคะเป็นบรรทัดฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องร้องขอให้ผู้นำเนี่ยได้ยึดตามกฎหมายในเมื่อท่านบอกว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายในเมื่อกฎหมายม.44 ไม่ชอบธรรมแล้วในขณะนี้นะคะเราก็ต้องทำทีละขั้นตอนส่วนตอนนี้ทางเราเนี่ยนะคะต้องบอกว่าวัดพระธรรมกายนะคะไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรนะคะอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยสู้ด้วยมือเปล่ามาตลอดนะคะเราอดทนอดกลั้นขณะนี้พระเณรเนี่ยขออภัยนะคะข้าวหนึ่ง ข้าวหนึ่งห่อเนี่ยต้องฉันกันสองรูปแล้วไม่มีอาหารแล้วนะคะ ไม่เข้าใจว่าชาวพุทธทั้งประเทศเนี่ยยังทนกันอยู่ได้ยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต้องมา ขออภัยนะคะวันนี้ดิฉันเองในฐานะที่เป็นชาวพุทธคนหนึ่ง ขอโทษค่ะ ดิฉันในฐานะที่เป็นชาวพุทธคนหนึ่งเนี่ยค่ะดิฉันรู้สึกอายค่ะ เพราะว่าเวลา ต้องไปตอบคำถามคนที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยแล้วเขาถามว่าเป็นไทยเป็นเมืองพุทธจริงไหม ทำไมคนไทยอำมหิตอย่างนี้ปล่อยให้พระเณรต้องอดอยาก ดิฉันนี่มาขอร้องขอนะคะท่านนายกรัฐมนตรีดิฉันขออ้อนวอนค่ะเพื่อเห็นกับพระพุทธศาสนาในแผ่นดินไทย ได้โปรดเลยค่ะยกเลิกม.44 เห็นอยู่ชัดๆว่า ตลาดฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะก็ไม่มีหลวงพ่อเห็นอยู่แล้วทำไมยังไปปิดกั้นเมื่อวานก่อนก็ไม่ให้เอาน้ำเข้าจะให้ประชาชนโทษนะคะอุจจาระปัสสาวะให้มันเหม็นทำไมล่ะคะไม่ห้ามเขาไม่ให้เขาสวดมนต์ให้เขาไปสวดมนต์อยู่บนท้องถนน อย่าใจดำนักเลยค่ะดิฉันอายจริงๆดิฉันขอร้องนะคะในฐานะที่เป็นชาวพุทธคนหนึ่งเป็นคนไทยคนหนึ่งค่ะ อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านช่วยขอคำตอบจากท่านนายกด้วย ดิฉันเป็นแค่ชาวพุทธตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะอยากจะขอโอกาส ขอคืนวัดพระธรรมกายให้กับพระพุทธศาสนาขอคืนความสุขให้กับพวก
ค่ะหลังจากที่เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะคะอย่างมากมายรวมระยะเวลาเนี่ย20 กว่าวันแล้วนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตจากประชาชนนะคะมีการตั้งคำถามขึ้นมาค่ะว่าในขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการอ้างนะคะว่าจะมารักษาความปลอดภัยภายในพื้นที่โดยรอบวัดพระธรรมกายค่ะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนเองก็ไม่ได้รู้สึกถึงความปลอดภัยนะคะแถมยังมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายทำให้หวาดหวั่นด้วยนะคะตั้งแต่มีมือที่3เนี่ยเริ่มจากการทำลายกล้องรอบวัดพระธรรมกายรวมไปถึงภายในวัดพระธรรมกายนะคะแล้วก็มีการนำรถนะคะมาชนประตูด้วยในยามวิกาลรวมถึงเหตุการณ์ที่ควบคุมพื้นที่อยู่เนี่ยมีคนตายแล้วทั้งหมด2ศพนะคะจากเหตุการณ์ต่างๆนะคะที่ได้เล่ามาในเบื้องต้นนะคะทำให้ประชาชนค่ะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้ก็คือการสรุปสถานการณ์ประจำวันนี้ครับวันพฤหัสบดีที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2560 เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 23 มีสถานการณ์ประจำวันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะคอยเกาะติด แล้วก็ส่งตรงให้คุณผู้ชม อย่าลืมนะครับร่วมกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์นะครับไปยังเพื่อนของคุณผู้ชมไปทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาติดตามกับการสรุปสถานการณ์ประจำวันนี้ครับวันศุกร์ที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2560 วันนี้นับเป็นวันที่ 23 แล้วครับในการปิดล้อมของเจ้าหน้าที่รอบพื้นที่วัดพระธรรมกายและพื้นที่ใกล้เคียงที่อยู่ในการควบคุมจากกฎหมายมาตรา 44 ที่ออกคำสั่งโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติครับ
ค่ะในวันนี้นะคะที่วัดพระธรรมกายเองนะคะพระเดชพระคุณพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีผู้แทนวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยนายสมศักดิ์โตรักษาที่ปรึกษากฎหมายพลตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษและพลตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรองอธิบดี DSI นะคะและพนักงานสอบสวน DSI ค่ะนำกำลังเข้าตรวจสอบบริเวณพื้นที่โซน A เนื้อที่196ไร่โดยเริ่มต้นจากการค้นอาคารแรกนะคะก็คืออาคารปุโรหิตตาค่ะต่อจากนั้นนะคะก็ไปยังอาคารมหาพรหมซึ่งเป็นพื้นที่ของวัดดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งค่ะจากนั้นก็ไปที่โรงปั้นพระได้เข้าตรวจสอบอาคารมหาวิหารคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงซึ่งเป็นอาคารที่ประดิษฐานรูปหล่อทองคำคุณยายและอาคารนะคะสำนักงานพุทธศิลป์ซึ่งเป็นสถานที่ใช้ในการหล่อรูปปั้นพระพุทธรูปค่ะ
ครับผมสำหรับการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้นะครับก็มีพระวิญญาธิการในจังหวัดปทุมธานีร่วมกับคณะนะครับเข้าไปตรวจสอบใบสุทธิสงฆ์ของคณะสงฆ์ภายในวัดด้วยเบื้องต้นนะครับการตรวจค้นนะครับในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกายังไม่พบสิ่งผิดปกติโดยบรรยากาศในการตรวจค้นครั้งนี้นะครับไม่แตกต่างจากการปฏิบัติการที่ผ่านมาที่มีลักษณะคล้ายการเยี่ยมชมวัดครั้งนี้ครับมีพระมหานพรปุญญชโยครับและคณะเจ้าหน้าที่ของทางวัดพระธรรมกายได้ร่วมนำค้นอาคารต่างๆด้วยในช่วงภาคบ่ายครับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับรวมไปถึงคณะทำงานทุกฝ่ายก็ได้เข้าตรวจค้นพื้นที่โซน B ครับซึ่งเป้าหมายหลักครับยังคงเป็นอาคาร100 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงและก็พื้นที่โซนดีนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารบุญรักษาจากนั้นครับในเวลาโดยประมาณ 16 นาฬิกาครับทางเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ได้ยุติการตรวจค้นและเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงครับพร้อมกับคณะทำงานเพื่อสรุปการปฏิบัติการในวันนี้รวมทั้งสิ้น 23 วันที่ผ่านมานั่นเองครับ
ค่ะโดยใจความของการแถลงข่าวร่วมกันของ6ฝ่ายนะคะมีดังนี้ค่ะกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะได้แจ้งที่มาของคดี 27/2559 ค่ะที่ทำให้ต้องจับกุมบุคคลตามหมายประเด็นต่อมานะคะรายงานถึงผลการตรวจค้นตามจุดต่างๆของวัดพระธรรมกายในส่วนที่ยังไม่ได้เข้าค้นผลคือยังไม่พบบุคคลตามหมายจับและได้ประสานงานกับส่วนงานตรวจคนเข้าเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ประเด็นที่ 3 กรมสอบสวนคดีพิเศษได้แจ้งถึงเหตุผลในการเข้าตรวจค้นวัดในวันนี้ เนื่องจากในวันที่ 16-18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ได้เข้าตรวจค้นแล้ว และมีผลสรุปว่าไม่พบบุคคลตามหมายค่ะ
ประเด็นที่4นะครับพระภิกษุสามเณรสาธุชนนะครับที่จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในพื้นที่ตลาดจะงดจัดกิจกรรมและสามารถเข้าร่วมกิจกรรมในวัดได้ตามปกติรวมถึงพื้นที่ต่างๆก็จะถูกปรับให้คืนสู่สภาวะปกติโดยให้ทางวัดนะครับจัดกิจกรรมได้ตามปกติแต่จะต้องไม่เป็นไปเพื่อการระดมคนรวมถึงให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ครับประเด็นที่5นะครับประเด็นต่อไปหลังจากนี้จะมี3หน่วยงานครับที่เข้ามาดูแลประสานงานแล้วก็ดูแลทางวัดคือเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีครับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อให้ภายในวัดพระธรรมกายเนี่ยกลับคืนสู่ภาวะปกติและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรช่วยดูแลด้วยครับ
ค่ะประเด็นต่อมาประเด็นที่ 6 นะคะ เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าดูแลประตูต่างๆของวัด รวมถึงจุดสกัดเหมือนเดิมค่ะ เพื่อป้องกันบุคคลที่ 3 และผู้ไม่หวังดีนะคะ และจะลดกำลังลงตามข้อเจรจาค่ะ ประเด็นที่ 7 พระเดชพระคุณพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีแจ้งว่านี่เป็นครั้งแรกที่ตั้งตำรวจพระขึ้นมา โดยมาจากเจ้าคณะอำเภอบ้าง เจ้าคณะตำบลบ้าง เจ้าอาวาสบ้าง และมีทนายสมศักดิ์โตรักษา ซึ่งเป็นตัวแทนของเจ้าคณะหนกลาง ร่วมเป็นคณะทำงานในวันนี้ และยืนยันว่าพระสงฆ์ทั้งปวงอยู่ใต้กฎหมายค่ะ
ประเด็นที่8นะครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ครับได้ร้องขอให้บุคคลตามหมายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเจ้าหน้าที่ต้องรักษากฎหมายทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ขัดแย้งกับวัดและศาสนาก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีอาวุธไม่มีความจำเป็นต้องใช้ความรุนแรงประเด็นที่9นะครับมาตรา 44 นะครับที่เป็นกฎหมายรวมไปถึงได้สั่งให้มีการระงับสัญญาณโทรศัพท์ยังคงใช้อยู่เป็นแค่เรื่องการควบคุมพื้นที่เป็นหลักทางวัดพระธรรมกายบริหารจัดการได้ตามที่ตกลงก็จะทำเรื่องถึงรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ยกเลิกซึ่งต้องรอให้กลับสู่ภาวะปกติก่อนครับ
ประเด็นที่ 10 ค่ะ กรมสอบสวนคดีพิเศษยังไม่ได้ให้คำตอบว่าหลังจากนี้จะเข้าตรวจค้นอีกหรือไม่ และประเด็นสุดท้ายนะคะ หลังจากนี้ก็จะให้พระสงฆ์เข้าวัดทำกิจสวดมนต์นั่งสมาธิในวัดได้ อนุญาตให้ลูกศิษย์เข้าวัดทำบุญได้ตามปกติโดย 3 หน่วยงานจะเข้ามาช่วยกันกำกับดูแลค่ะ ก็เมื่อบรรยากาศในวันนี้นะคะ มีการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันทั้งของฝ่ายเจ้าหน้าที่เองนะคะ ที่ได้เข้ามาตรวจค้นอีกรอบ แล้วก็ทางฝ่ายวัดพระธรรมกายเองนะคะ ที่ได้ให้ความร่วมมือกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในวันนี้ค่ะทำให้บรรยากาศต่างๆนะคะ ผ่อนคลายลงนะคะ สถานการณ์ที่ตรึงเครียดมาหลายวันต้องบอกว่า 23 วันแล้วนะคะ ที่เข้าสู่ภาวะตรึงเครียดก็เริ่มดีขึ้น ก็เป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ร่วมกันค่ะ
ครับผมและทั้งหมดนี้คือการสรุปสถานการณ์ประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2560 นะครับแต่เรายังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่หากเกิดเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเราจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันต่อไปนะครับและอย่าลืมครับกด love กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับสำหรับ Facebook ไปยังเพื่อนๆของคุณได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ